แม่กล้วยหอมคลอดแล้วจ้า แม่กล้วยหอมท้องสิบสองเดือนกับสิบสี่วัน คลอดแล้วได้ลูกสาว อยู่ในท้องโดนคัก สมการรอคอยจ้าได้ลูกสาว ชื่อน้องใบตองนะคะ น้องใบตอง น้องใบตองคนสวยอันนั้นอันนั้นน้องน้องใบตองน่ารักหอมแน่จุ๊บอือจุ๊บจุ๊บจุ๊บนั่นนะนะ อ้าวมันจุ๊บกล่องแม่ น้องใบตอง ลูกเจ้ายักษ์ชัยภูมิ ลูกของแม่กล้วยหอมอยู่ในท้องนาน อยู่ในท้องนานมาก สิบสองเดือนกับอีกสิบสี่วันนะคะ ปกติตัวอื่นเขาก็สิบเอ็ดเดือนเนาะจ้ะสิบเดือนกว่าเขาก็คลอด แม่กล้วยหอมของเราเลี้ยงลูกในท้องสิบสองเดือน กับอีกสิบสี่วัน <laughs> คลอดออกมาได้น้องใบตอง ลูกสาว ลูกสาวเจ้ายักษ์ชัยภูมิ ลำตัวยาวดีค่ะ ลำตัวยาวแข้งขายาวดี อนาคตแม่พันธุ์ที่สวยตัวหนึ่งค่ะ อยากเขาอยากออกไปน้ำมูเพราะว่าปล่อยหมูเขาออกข้างนอก เขาเละห้นอยากออกข้างนอก เพราะท่านได้ออกได้ดอกลูกหากตะคลอดลูกอยู่สามสี่มือคนละ หญ้าพ่อกระตันมาใหายกินแล้ว อ่ะว่าแข็งแรงดีจ้า แลนตั้งมือแรกผัวแลนตั้งมือคืนเนี่ยคลอดมือคืนนี่จ้า คลอดตั้งหัวคำ คลอดตอน หกโมงกว่าจะหนึ่งทุ่มนี่ล่ะ หกโมง ประมาณนี้แหละจ้า คลอดตอนหนึ่งทุ่มเนาะ อ๋ออ๋ออ๋อลมลมลมนอนซ้ำ วันนี้ สี่หาทุ่มน้องจังออกจ้า ล้อน้องอยู่จนเด็ก พอคลอดน้องออกเขากะพอตอนน้องออกเขากะ เอาเขาไปล้างมดลูกเนาะจ้า ทำการล้างมดลูกให้มดลูกเขา ดีเขาอู้ไว้ ใส่ยาสมุนไพร น้องใบตองลูกเจ้ายักษ์ชัยภูมิ ลำตัวยาวอนาคตไกลจ้ะอนาคตดีอยู่อนาคตเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแม่เขาสูงร้อยสี่สิบกว่าจ้ะ แม่กล้วย อนาคตดีอยู่ในท้องโดนที่สุด ตัวอื่นเขาจะอยู่ในท้องแค่สิบเอ็ดอย่างมากก็สิบเอ็ดเดือน แม่งามตาอยู่แค่สิบเดือนครึ่ง ผสมเดือนเดียวกันได้จ้า ผสมเดือนเดียวกันสามตัว แม่กล้วยหอมผสมวันที่สิบมีนา แม่งามตาผสมที่วันที่สิบห้ามีนา แม่นับตังผสมวันที่สิบแปดมีนา แต่ว่าแม่งามตาคลอดจนลูกเขาได้สองเดือนแล้ว นับตังก็คลอดแล้ว แม่กล้วยหอมนี่คลอดที่หลังมูอยู่โดนคักอยู่ในท้องโดนไผ่บ่เคยเห็นควายท้องสิบสิบสองเดือนกับอีกสิบสี่มือแล้วจ้า มาดูได้ที่ดงทองฟาร์มอยู่โดน ท้องหนักท้องยาวมากหมูออกข้างนอกเขาก็ห้วนอยากออกน้ำออกมาทันใดดอกลูกคลอดลูกใหม่ไปได้จังใดเราเขาต้องล้อสะดือแห้งจ้ะเพราะแต่ลูกเขาตกท้องเขาก็เสร็จทำความสะอาดแล้วเขาก็เอาเอาขี้เอาขี้แม่เขาเนาะเอาขี้แม่เขาทารอบรอบสะดือเลยจ้ะสูตรอาจารย์สันดาฟาร์มเนาะจ้ะเอาขี้ทารอบรอบสะดือควายทุกตัวของดงทองฟาร์มจะบ่มีปัญหาที่ว่าแม่กัดสะดือสะดือตูนหรือใส่เลี่ยนหรืออย่างเนาะจ้ะเพราะว่าเอาขี่แม่ท้าแต่ได้เขาเกิดมาใหม่ๆเลยตกท้องทำความสะอาดเขากับเฝ้าเฝ้าขี่มาทาแล้วแม่เขาก็จะบ่กัดก็จะปลอดภัยรอนานมากสมการรอคอยได้ลูกสาวดงทองฟาร์มเลี้ยงควายมาสองปีกว่าเนาะจ้ะสองปีกว่านิดๆได้ลูกควายทั้งหมดเจ็ดตัวจ้ะได้ลูกควายทั้งหมดเจ็ดตัว ตัวที่หนึ่งคือเจ้าแก้วเก้าตัวที่สองคือเจ้าก้านกล้วย ตัวที่สามคือชบาแก้ว ตัวที่สี่คือน้ำว้า ตัวที่ห้าคือน้องแก้วตา ตัวที่หกคือน้องวาเลน ตัวที่เจ็ดคือน้องใบตอง น้องใบตองเพิ่งเกิดเมื่อคืนนะคะ น้องใบตองน่ารัก มีครบแล้วจ้ะตาแต้มแจ่มจ้ำใส่ถุงเท้าคาด คาดถุงเท้าลำตัวยาวน่ารักจ้ะ น้องใบตองน่ารัก อนาคตแม่พันธุ์ที่สวยงามตัวหนึ่ง แต่แม่เขานี่ เอาซื้อมาเนาะจ้าคนขายเพิ่นว่ามันติดมูล่ามายี่สิบเปอร์เซ็นต์เขากับบ่ฮู้นะจ้า เพราะว่าแม่เขาบ่มีตาแต้มแม่เขาจะออกมูล่านิดๆแต่ว่ากับมาไทยหลายแล้ว ตาแต้มบ่หลายแต่ว่ามีอยู่แต่บ่หลายแม่เขาน่ะ แต่ว่าเขาเขาอยากเขาเขาไปส่งอยาก ออมแน่คือมูล่าเนาะจ้า แต่ลูกออกมานี่สมบูรณ์ทุกอย่าง เต็มไทยวัดแข้งขาขาวตาแต้มอ้ออ่อง อัตลักษณ์มาครบจ้ะ อัตลักษณ์มาครบเลย น้องใบตองนั่นน่ะนั่นน่ะเอ้า เห็นเอามากับยางมาไก่เอ้ามาหอมแจ่มเนี่ยหอมจุ๊บจุ๊บเอ้าตามกล่องแม่ น่ารัก รอเบิงพัฒนาการเขาจ้ะ รอเบิงว่าลูกเจ้ายักษ์จะเป็นพัฒนาการไปแบบไหนแต่ว่าน้องแก้วตากับลูกเจ้ายักษ์ ขอดหมาโตบ่ใหญ่เลยจ้ะ แต่แนวนี้ได้กินนมกินหยังแล้วโอ้ท่าทางจะตัวใหญ่ อกบักพร้าวนี่ใหญ่ยานจ้ะ สีสวยน้องแก้วตา เป็นควายน้อยที่สวยมากตัวหนึ่ง จังน้อง ใบตองเขาก็มั่นใจว่าเขาจะสวยโตขึ้นมาเขาจะสวย เพราะตอนเป็นเด็กเนาะเล็กๆก็อย่างนี้ คอยใหญ่ขึ้นไปทีละเดือนสองเดือนเขาจะเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะ พัฒนาการคอยขยับไป นี่ถือว่าเขาลำตัวยาวตัวสูงเนี่ย ใส่ได้เลย ใช่ไหมใบตอง ใบตองมาหาแม่เร็วมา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 ใบตองมาหาแม่เร็วมาเอ้าเอ้าใบตองใบตองใบตอง ใบตองตาแต้มตาแต้มสวย ตาแต้มอ่องขาขาว แข้งขายาวงามอยู่จ้ะ ใช้ได้โอเคเลยใช่ไหมใบตอง คลิปนี้กับซ้ำนี่ละจ้านำเสนอสมาชิกใหม่ของดงทองฟาร์มจ้า